มาที่ช่วง 10 minutes with CEO ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไป ดูธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกิน อันนี้เป็นธุรกิจเครื่องดื่มนะคะ นั่นก็คือ SAPPE นั่นเองค่ะ ดูราคาล่าสุดกันก่อน SAPPE นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 38 บาท 75 สตางค์ค่ะ ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมา 2 บาทนะคะ อยู่ที่ 5.44% วันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะ มาดูมุมมองของนักวิเคราะห์ใน IAA Consensus บ้างนะคะ มีมุมมองหลากหลายเลยทีเดียว เพราะว่ามีโบรกเกอร์ที่ cover หุ้นตัวนี้ อยู่ 13 โบรกอะค่ะคุณผู้ชม เนี่ย 4 แนะนำให้ถือ 7 4 แนะนำให้ซื้อ 7 แนะนำให้ถือ แล้วก็มี 2 เจ้าแนะนำให้ขาย เวลาเห็นนักวิเคราะห์มีการวิเคราะห์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมเลือกเอาเลย ดูบทวิเคราะห์เปิดมาอ่านฉบับเต็มเลยนะคะ ฉบับเต็มที่เป็นแนะนำให้ซื้อ ซื้อเพราะอะไร แนะนำให้ถือ ถือเพราะอะไร แล้วก็แนะนำให้ขาย ขายเพราะอะไรด้วย เราจะได้มุมมองที่ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันที่ราคาเป้าหมายบ้าง 13 โบรกให้เท่าไหร่ ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 36 บาท 52 สตางค์นะคะ ประเมินกำไรสุทธิปีนี้อยู่ที่ 989.80 ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้นค่ะอยู่ที่ 3 บาท 21 สตางค์นะคะ แล้วก็อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 5.41% อันนี้เป็นข้อมูลจากมุมของนักวิเคราะห์ มาดูในมุมของผู้บริหารบ้างค่ะ จริงๆแล้ว SAPPE เนี่ย อาจจะอยู่ในมุมที่นักลงทุนเขาติดตามในเรื่องของผลประกอบการ ไตรมาสหนึ่งคุณผู้ชม คือเป็นไตรมาสที่นักลงทุนอาจจะมีคำถามเยอะทีเดียวว่าโอ้โหเห็น top line แล้วติดลบเยอะจังเลยอะ่ะเกิดอะไรขึ้น จริงๆ ผู้บริหารก็บอกนะคะว่าเป็นการชะลอตัวลงของตลาดในส่วนของต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปแล้วก็ในเอเชียบางประเทศ ในยุโรปคุณผู้ชมติดลบ 37% หลักๆนะคะก็เป็นในตลาดอินโดแล้วก็เกาหลี ส่วนยุโรปติดลบ 69% แต่ SAPPE บอกนะคะผู้บริหารบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรา จริงๆแล้วมันเป็นทั้งอุตสาหกรรมด้วย แต่ว่า ลงไปเจาะลึกกันค่ะว่าทำไมตัวเลขถึงออกมาติดลบขนาดนี้ค่ะ
เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในโซนเอเชียเนี่ยเรา perform เป็นยังไงนะคะก็อย่างที่คุณอเนกเรียนค่ะว่าในโซนเอเชียเนี่ยใน quarter 1ของเราเนี่ยเราติดลบอยู่ที่ 37.6% นะคะหลักๆเนี่ยก็จะมาจากประเทศอินโดนีเซียแล้วก็เกาหลีนะคะต้องบอกว่าอย่างทั้งสองประเทศเนี่ยถูกกดดันเรื่องของสภาพเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนะคะอย่างตัวเกาหลีเองเนี่ยต้องบอกว่า เศรษฐกิจเขาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูในเรื่องของ off take ที่เราเห็น consumer off take ใน channel ต่างๆ ในส่วนของโมกุโมกุเองเนี่ยการติดลบเนี่ยอยู่ประมาณแค่สัก 10%เองนะคะแต่เพียงแต่ว่าด้วย lead time ทั้งหลายเนี่ยที่เขาจะต้องสั่งล่วงหน้าอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ในภาพที่เราเห็นในส่วนของ SAPPE เองเนี่ยเราอาจจะติดลบมากกว่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าดู overall เนี่ยใน industry เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้โตในปีนี้นะคะเราติดลบอยู่ประมาณ 10%ก็ถือว่า ยัง perform ได้ค่อนข้างดีในตลาดเกาหลีนะคะส่วนของอินโดนีเซียเองเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะแย่นะคะ ในสัดส่วนของอินโดเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีเรื่องของ capability ของทาง distributor นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่ว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่เราเริ่มเห็นภาพที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของ partner ใหม่นะคะเราเริ่ม engage partner ใหม่เข้ามานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการจดทะเบียนในส่วนของ FDA อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ landscape ของแต่ละประเทศนะคะเกาหลีก็ยังเป็นในส่วนของ MT อยู่ที่ 88% ฟิลิปปินส์ก็ยังเท่าเดิมนะคะอยู่ประมาณ 90% แล้วก็อินโดนีเซียอยู่ 87% ในส่วนของ Modern Trade นะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็มีแผนในส่วนของฟิลิปปินส์เองนะคะในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นสัดส่วนของ TT เนี่ยน่าจะมีมากขึ้นนะคะก็เดี๋ยวลอง ดูว่าจะ performance เป็นยังไง อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวโมกุโมกุนะคะที่เราอัปเกรดนะคะทำให้ตัว character เนี่ยมีความ fun มากขึ้นนะคะก็เป็นตัว character สนุกขึ้นนะคะมีมิติมากขึ้น มีความ engagement มากขึ้นนะคะก็อันนี้เนี่ยเราเริ่ม roll out นะคะใน quarter 2 นี้นะคะแล้วก็จะเริ่มมีเรื่องของ marketing campaign ที่ถ้าเกิดใครตามเราเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่ามันเริ่ม roll out เข้ามาแล้วนะคะมันก็จะมีความ fun มีความ bouncy นะคะค่อนข้างมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของthematic ที่เราทำออกไปนะคะอันนี้เป็น commercial คร่าวๆนะคะที่ เราเอามาให้เห็นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็น key activity ต่างๆที่เราทำ ยังเราก็อันนี้มันเป็นของ Q1 เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีในเรื่องของแคมเปญ17 ที่ยังอยู่นะคะก็เลยเอามาให้ดูก่อนว่ามันก็ยังมี การทำในเรื่องของ Marketing อย่างต่อเนื่องในส่วนของ Q1 กับ 17 นะคะ ก็เราก็ยังเน้นในเรื่องของออนไลน์เป็นหลักนะคะแล้วก็ in store เองเนี่ยเราก็ทำมากขึ้นนะคะในแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียนะคะ ในโซนของยุโรปเองเนี่ยเราติดลบไปค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณ 69% นะคะ อย่างที่บอกค่ะก็คือเรามีปัญหาในเรื่องของ stock level นะคะของสองประเทศก็คือฝรั่งเศสแล้วก็ตัวของ UK อย่างไรก็ดีเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ Q1 ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มจะทำในเรื่องของการทำ แคมเปญต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจก sampling นะคะซึ่งก็มีการทำ sampling เพื่อที่จะ recruit new user เข้ามานะคะต้องบอกว่าเราได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีมากนะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยทำให้overall ในเรื่องของ inventory ของทั้งสองประเทศเนี่ยเริ่มกลับเข้าไปสู่ level ที่ค่อนข้างที่จะปกติแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นตัว landscape ของฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็ยัง cover อยู่ใน MT อยู่ประมาณสัก 47% TT อยู่ที่ 53% นะคะ อันนี้ก็เป็นแคมเปญต่างๆ ที่เรา roll out ใน Q1 นะคะ จะเห็นได้ว่าเราทำงานผ่าน influencer มากขึ้นนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำในเรื่องของ store visibility เพิ่มขึ้นนะคะ Middle East เราติดลบอยู่ที่3เอ้ย64%นะคะ ก็หลักๆก็มาจากการ stock up ในช่วง Q4 นะคะเพื่อที่จะรองรับรอมฎอนนะคะก็อันนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากนักนะคะค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเรายังทำอย่างต่อเนื่องในเรื่องของออนไลน์นะคะแล้วก็ออฟไลน์ marketing ทั้งหลาย เรามีการทำ combo pack นะคะที่คละรสชาตินะคะเพื่อที่จะให้ consumer เนี่ยได้ลองแล้วก็ซื้อเป็น pack size ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
คำถามก็คือหลังจากนี้ไปความท้าทายอยู่ตรงไหนนะคะ ผู้บริโภคคุณปิยจิตนะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SAPPE เนี่ยบอกว่า domestic เนี่ยยังคงเติบโตได้นะคะประมาณ 26%แต่ที่ท้าทายจริงๆเนี่ยไปอยู่ที่ตลาดต่างประเทศ เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยในบางประเทศนะคะ เรื่องของความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน เรื่องของ tariff ก็ยังเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ในส่วนของต่างประเทศก็ยังเป็นตลาดที่อาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนิดนึง แต่เชื่อว่าไตรมาสหนึ่งนั้นน่าจะเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดแล้วค่ะ ไปติดตามมุมมองนี้กันค่ะ
ในส่วนของอเมริกาเนี่ยคนอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าทำไมมันถึงติดลบนะคะอยู่ที่ 36.7% นะคะหลักๆเนี่ยการติดลบเนี่ยก็มาจากหลายปัจจัยนะคะส่วนหนึ่งก็จะมาเรื่องของ consumer confidence นะคะในเรื่องของ tariff ต่างๆ แต่ว่าที่เราเห็น impact เยอะๆเนี่ยก็คือในโซนของแคนาดานะคะที่มีการติดลบค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาโดนในเรื่องของ tariff เนี่ยค่อนข้างที่จะ ก่อนประเทศอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย confidence ในส่วนของ retail chain เนี่ยก็อาจจะ drop ลงไปนะคะค่ะทำให้การติดลบในส่วนของโซนอเมริกาเนี่ยติดลบไป อยู่ที่ 36.7% นะคะ อันนี้ก็ยังเป็น marketing ที่เรายังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของ domestic เนี่ยQ1 เนี่ยเรามีแคมเปญใหม่ออกมานะคะก็คือ สดชื่นแบบรักตัวเองนะคะเราใช้ New Presenter นะคะก็คือโยชิลินลดานะคะให้มาทำในเรื่องของ ตัวแคมเปญของ Beauty Drink อันนี้นะคะก็พยายามที่จะออกไปออนไลน์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี out of home ด้วยนะคะ Blue เองเนี่ยก็มีการเติบโตที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็ยังเน้นในส่วนของ Gen Z นะคะในเรื่องของ University ในเรื่องของ School Tour นะคะ Pure เองเนี่ยปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่กลับมาค่อนข้างดีนะคะเราเริ่มทำ Marketing ผ่าน Focus Client Focus Consumer มากขึ้นนะคะก็จะเห็น Activity ต่างๆ แล้วก็ตัว New Product ที่เรา launch ออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Pure Black Coffee เนี่ยก็ perform ได้ดีมากๆ ในส่วนของ All Coco นะคะปีนี้ก็ยังเป็นปีที่เขาทำได้ดีมากอยู่เช่นเคยนะคะปีนี้เนี่ยใน Q1 เองเนี่ยเขาเติบโตไปถึงประมาณ 61% นะคะโตทั้ง Top Line แล้วก็ Bottom Line นะคะแล้วก็ตัวของ Volume เองก็เติบโตด้วยเช่นกัน Outlook ในปี 2025 ละกันค่ะต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการ ให้ target ไปคร่าวๆกับนักลงทุนนะคะว่าเราจะเติบโตที่ 5% นะคะในส่วนของ domestic market เนี่ยเราเห็นว่ายังเติบโตตามคาดการณ์ที่เรามองไว้นะคะตาม guideline ที่เรามองไว้แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในส่วนของตลาดต่างประเทศเองเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความท้าทายที่ค่อนข้างที่มากนะคะแล้วก็มีสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนค่อนข้างเยอะนะคะทำให้แรงกดดันของตลาดต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เองทั้งปีเนี่ยเราคาดว่าเราอาจจะ ไม่ได้เติบโตที่ 5% แล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราคิดว่าเราอาจจะติดลบในปีนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ้อยังไม่ค่อยอยากจะให้ target ด้วยซ้ำปีนี้เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันคาดการณ์ได้ไม่ได้เลยนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราจะต้องออกมาเป็น range เนี่ย range ที่เรามองเนี่ยเราอาจจะติดลบอยู่ 10-20% range อาจจะกว้างนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะประเมินสถานการณ์ได้ดีขนาดนั้นนะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยอ้อก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนนะคะว่าใน Q1 ของเราเนี่ยเราถือว่าเป็น Q ที่ต่ำที่สุดของเราแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราเริ่มเห็นการเติบโตนะคะกลับขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเพจที่ค่อนข้างดีแล้วก็เราก็จะเห็นการเติบโตที่ชัดเจนเนี่ยในครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะ
กลับมาฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลังถามว่ากลยุทธ์คืออะไรนะคะ คุณปิยจิต รักอริยพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SAPPE บอกว่าเดี๋ยวเราจะออก Product ใหม่ๆ ไปสร้างความหลากหลายในตลาด แล้วก็ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คาดว่าในไตรมาส 3 เนี่ยผลประกอบการน่าจะฟื้นตัวได้ แล้วก็กลับมาเป็นบวกเมื่อเทียบ year on year เราไปติดตามกลยุทธ์นี้กันค่ะ
จริงๆปัจจัยบวกมีหลายปัจจัยนะคะต้องบอกว่าในปีใน Q2 หรือ ครึ่งปีหลังเนี่ยเรามีแผนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็มี execute ไปบางส่วนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปัญหาในส่วนของ UK แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยที่เราเริ่มจัดการปัญหาในเรื่องของ stock level เขานะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็เริ่มกลับมาสู่ level ที่ค่อนข้างที่จะปกติแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะคะปัจจัยบวกที่2เนี่ยก็คือเรามี new product ที่เข้าไป launch ในประเทศต่างๆนะคะในครึ่งปีหลังมากขึ้นนะคะ Q2 เนี่ยเราก็เริ่มเห็นบาง SKU เริ่มเข้าไป launch แล้วนะคะก็เป็นอะไรที่เราค่อนข้างที่ positive นะคะเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของการจับกลุ่ม segment ใหม่นะคะแล้วก็ จับกลุ่มตลาด TT ที่เราอาจจะยังไม่ได้จับณปัจจุบันนะคะก็เป็น leverage ในตัวของcurrent brand ของเรานะคะแล้วก็เรามีทำในเรื่องของ execution in store ที่เราเคยแชร์กับนักลงทุนไปว่าเราทำได้ไม่ดีนะคะก็ ตั้งแต่ Q2 ขึ้นมาเนี่ย มันเริ่ม execute บางส่วนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอให้มัน expand ไปเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ในมุมมองของผู้บริหารก็ติดตามด้วยนะคะ ผลประกอบการในช่วงถัดจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นไตรมาส 2 ไตรมาส 3 แล้วก็รวมไปถึงไตรมาส 4 ด้วยว่าจะพลิกฟื้นกลับมาได้ตามกลยุทธ์ที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามาดูกันในงบการเงินในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบ้าง จริงๆ แล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่างบของ SAPPE ตั้งแต่ปี 64 ถึงปี 67 เห็นการเติบโตค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมดูในบรรทัดที่เป็นรายได้รวม โตจาก เนี่ย 3,712 ล้าน เพิ่มขึ้นเป็น 4,800 เพิ่มขึ้นเป็น 6,100 เพิ่มขึ้นเป็น 7,033 ล้านบาท เพิ่มขึ้นทุกปี อย่างมีนัยสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยเนี่ยในปี 2567 นะคะ แล้วก็ถือว่ามีการเติบโตจากการขับเคลื่อนมาจากการขยายตลาดในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่องทางของ Modern Trade ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของแบรนด์ แล้วก็กลยุทธ์การตลาดที่ประสบความสำเร็จ ดูบรรทัดกำไรสุทธิก็ดีด้วย กำไรสุทธิเนี่ยก็เติบโตเพิ่มขึ้นจาก 411 ล้านในปี 2564 นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 603 เอ่อ 653 1,074 แล้วก็ 1,252 4 ปีเป็น 4 ปีที่เขาเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญ เรียกว่าเป็นการเติบโต 3 เท่าในระยะเวลา 4 ปีนะคะ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำกำไรและการบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย แต่ ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนี่แหละค่ะที่ทำให้นักลงทุนเริ่มที่จะ ตั้งข้อสังเกตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยรายได้รวมแล้วก็กำไรสุทธิปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าก็คือเมื่อเทียบกับไตรมาส4นะคะซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่ให้มา สาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของฤดูกาลแล้วก็การบริหารจัดการสต็อกของคู่ค้าในต่างประเทศนะคะ ทั้งยุโรปและก็รวมถึงการเตรียมขยายช่องทาง การเตรียมการขายในช่วงของรอมฎอนของประเทศมุสลิม ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติของธุรกิจ และยังไม่เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการชะลอตัวในเชิงพื้นฐาน เดี๋ยวตามกันต่อด้วยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ งบไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นั้นจะสามารถพลิกกลับมาได้บวกแบบ year on year อย่างที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะคะ นี่คือช่วง 10 minutes ที่นำฝากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาดูที่ตัวเลขปิดตลาดส่งท้ายสัปดาห์นี้กันค่ะ